You know that? มันเป็นอะไรที่แบบว่า popular มากที่เราจะต้องไปยืนกินลูกชิ้นตรงสถานีรถไฟบุรีรัมย์ ไม่มีเลยแล้วมันเด็ดตรงที่น้ำจิ้มบุรีรัมย์เจ้านั้นคือแบบมันเด็ดมากๆค่ะแบบมัน
สวัสดีครับ วันนี้ลุงมหาก็จะมาพาเพื่อนๆทำน้ำจิ้มลูกชิ้นบุรีรัมย์ทานกันนะครับ มาชมส่วนผสมกันเลยครับ นี่ครับมีหอมแดงนะครับพริกแห้งป่นนะครับน้ำตาล น้ำมะขามเปียกนะครับ เกลือผงชูรสนิดหน่อยครับ แล้วก็นี่เป็นพริกไทยป่นนะครับนี่เป็นเครื่องเคียงนะครับ มาชมวิธีปรุงกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็หั่นหอมแดงนะครับ หั่นละเอียดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำมันนะครับ เอากระเทียมเอาหอมที่เราหั่นไว้ลงเจียวนะครับ นี่ครับ เจียวให้หอมเลยครับ นี่ครับ หอมเจียวก็เป็นหัวใจสำคัญของน้ำจิ้มลูกชิ้นบุรีรัมย์นะครับ เพราะให้เกิดความหอมมาก รวมทั้งพริกแห้งทอดด้วยครับ นี่ครับจะทำให้เกิดกลิ่นหอม แล้วก็มีรสเผ็ดนะครับ ทอดให้พองกรอบเลยครับ นี่เป็นพริกแห้งนะครับ ต่อมาแล้วก็ตั้งกระทะนะครับ เอาน้ำมะขามเปียกนะครับลงในกระทะตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เคี่ยวแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ คนให้เข้ากันให้ละลายดีนะครับ จากนั้นเราก็นำเอาหอมเจียวนะครับ ที่เราเจียวไว้แล้ว แล้วก็พริกป่นแห้งนะครับ ที่เราทำเองนี่แหละครับเอาลงผสมให้เข้ากันครับ นี่ครับ คนจนเหนียวนะครับเติมชูรสสักครึ่งช้อนชาก็พอครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ นี่ครับ เอาใส่ลงคนให้เข้ากันเลยครับ นี่เป็นสูตรเฉพาะของบุรีรัมย์เลยครับ นี่ครับ จะเหนียวนิดนึงนะครับ คนให้น้ำเข้มข้นเลย จากนั้นเราก็เติม แป้งมันสำปะหลังผสมน้ำเจือจางนะครับ ลงนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความเหนียวแล้วก็ ช่วยให้เวลาเราจิ้มก็จะ ติดลูกชิ้นดีครับ นี่ครับ ถ้าเหลือเราก็นำใส่ตู้เย็นไว้ทานวันหลังได้ครับ ต่อมาแล้วก็นี่เป็นลูกชิ้นของบุรีรัมย์นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยครับ ถ้าเราไม่ชอบกรอบมากแล้วก็ทอดแต่พอสุกก็พอครับ แต่ถ้าคนที่ชอบกรอบนอกนุ่มในก็ ทอดให้เหลืองเลยก็ได้ครับ นี่เป็นไส้กรอก สูตรของบุรีรัมย์นะครับ ทอดให้กรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ครับ เราก็ได้น้ำจิ้ม ลูกชิ้นบุรีรัมย์ อร่อยอร่อยไว้ทานแล้วนะครับ นี่ครับ น่าทานมากๆครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอน การชิมนะครับ หลังจากที่แม่บ้านทำเสร็จแล้ว ลุงมหาก็จะมาชิมนะครับ ว่าจะอะไรอร่อยสมคำร่ำลือไหม นี่ครับ ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นของ บุรีรัมย์เลยนะครับ เจ้านี้ทั้งหมดนะครับเป็นลูกชิ้นของบุรีรัมย์แต่ว่าน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มที่ แม่บ้านซึ่งเป็นคนบุรีรัมย์นะครับ ที่ทำกินกันประจำในครอบครัวอยู่แล้ว เป็นคนทำนะครับ ทั้งทำกินทั้งทำขายแหละครับ สูตรดั้งเดิมครับของ บุรีรัมย์เลยครับ รสชาติกำลังดีครับ เผ็ดกำลังดีเพราะลุงมหาเป็นคนชอบเผ็ดนะครับ ถ้าเป็นสูตรของบุรีรัมย์ ถ้าคนที่ชอบเผ็ดเขาก็จะเตรียม พริกนะครับนี่พริกขั่ว เอาไว้สำหรับคนที่ชอบเผ็ดมากๆนะครับ แต่สูตรนี้เด็กก็กินได้ครับ นี่เป็นสูตร น้ำจิ้ม บุรีรัมย์ ขนาดแท้เลยครับ ลูกชิ้นนี่ก็เป็นลูกชิ้นบุรีรัมย์ครับ รวมทั้งไส้กรอกด้วย เมื่อก่อนแม่บ้านทำน้ำจิ้ม ก็ไม่ค่อยจะมีลูกชิ้นของบุรีรัมย์นะครับ มักจะซื้อมาจาก ตลาด มาจิ้ม แต่เที่ยวนี้ ลูกชิ้นก็ลูกชิ้นบุรีรัมย์ ของแท้นะครับ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์เลยครับ ที่ น้องลิซ่าพูดถึงนะครับว่า ลิซ่าชอบทานมากๆนะครับ ชอบกินมาก เป็นสูตรลูกชิ้น น้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินของบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับ อร่อยมากๆครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยาก จะได้สูตร การทำก็เข้าไปดูรายละเอียดในคลิปได้เลยครับ เป็นสูตรดั้งเดิม ที่แม่บ้านของลุงมหาทำขายนะครับ ก็ พอดีวันนี้เป็นวันที่ ช่อง YouTube ของ คุณแม่บ้านของลุงมหานะครับ ก็คือช่อง แม่บ้านยุคไอทีนะครับ ก็ได้ ผู้ติดตามถึง 10,000 ซับนะครับ ช่องแม่บ้านยุคไอที แม่บ้านก็เลยใจดี ไปซื้อลูกชิ้นบุรีรัมย์แล้วก็มาทำ น้ำจิ้ม สูตรบุรีรัมย์ที่ ลิซ่าชอบทานนะครับ มาฉลอง 10,000 ซับของช่องแม่บ้านยุคไอทีนะครับ มาฉลองด้วยกันครับ มาทานด้วยกันนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ ไส้กรอกนี่ก็อร่อยครับแม่บ้านก็ ทอดกรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ชิมแต่ลูกชิ้นเพลินในลองไส้กรอกได้เป็นไงบ้าง อร่อยมากๆเลยครับ แต่ลุงมหาชอบเผ็ดครับ ก็จะทาน พริกขั่วด้วย แม่บ้าน ทอดได้กรอบมาก หอม หอมพริกทอดนะครับ สำหรับคนที่ กลัวเผ็ดก็จะมีผักเคียงนะครับ มีผักชี มี กะหล่ำมี แตงกวานะครับ เอาไว้แก้เผ็ด สมัยก่อน ตอนคุณแม่บ้านยังเรียนอยู่ที่มหาลัยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เวลาจะกลับบ้าน ก็ ไปแวะซื้อลูกชิ้นบุรีรัมย์นะครับ ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ ไปทานที่บ้านประจำ ลุงมหาก็เคยไปทานครับ แม่บ้านพาไปทานที่ ตอนสมัยที่ไปลุงมหาไปจีบคุณแม่บ้าน ตอนสมัยลุงมหายังหนุ่มๆอยู่นะครับ คุณแม่บ้านก็ยังสาวอยู่ ก็เคยพาไปทาน ลูกชิ้น บุรีรัมย์ที่หน้าสถานีรถไฟ บุรีรัมย์นะครับ เมืองบุรีรัมย์ เป็น10 กว่าปีแล้วครับ ก็ติดใจครับ ยืนกินตรงนั้นแหละครับ อร่อยมากๆ รสชาตินี้ก็เป็นรสชาติที่ลุงมหาคุ้นเคย มาเป็น10 ปีแล้วครับ ส่วนมาก พอชิมแล้ว ก็มักจะซื้อใส่ถุงไปฝากทางบ้านนะครับ นี่ครับ น้ำจิ้มลูกชิ้น บุรีรัมย์ทั้งน้ำจิ้มทั้งลูกชิ้นนะครับ เป็นของบุรีรัมย์แท้ๆเลยครับนี่ครับ ปกติเวลามีน้ำจิ้มก็ไม่มีลูกชิ้น เวลามีลูกชิ้นบุรีรัมย์ก็ไม่มีน้ำจิ้ม ตอนนี้มีครบทั้งสองอย่างครับ ทั้งน้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์แล้วก็ ลูกชิ้น ของบุรีรัมย์แท้ๆเลยครับ อร่อยมาก น้องตุลกับพี่ใบตองก็ชอบทานครับ ก็ รอต่อคิวจากลุงมหาเรียกให้มาทานด้วยกัน ไม่ยอมออกกล้องครับวันนี้ ไม่รู้เขินอะไร รอกินต่อจากลุงมหานี่แหละครับ น้องตุลกับพี่ใบตองชอบมากครับ น้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรบุรีรัมย์ มาทานด้วยกันนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงมหาก็ขอลาเพื่อนๆไป แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลุงมหา สวัสดีครับ